ครับ วันนี้จะพามาชม เขื่อนสิเขื่อนนะครับ อ่าเขาหาปูหาปลากันเนาะ ว่าเขาได้ปลากันนี่
นั่นล่ะปลา
เขื่อนสิรินธรนะครับ ในปลากันบ่น้อเนี่ยเนาะ
ได้อยู่บ่หลาย
ไหนปลา
นี่ดิ
อ๋อนี่ในปลานี่ปลาปลามาดูปลานะครับมาดูปลานะครับ ปลากายปลากาย
ปลาตองกายปลาหลด ปลาเข็ง ปลากา
อืม ปรากฏปรากฏ
กดน้อย
อืม
ปลาหลด ปลาหราด อันนี้หน่อยบ่ฮัน
อืม
ปลากาบ่
มีปลาปลาตรงกายตัวหนึ่ง
มันของหมออ่างที่ได้หลายอยู่บ่ อืมเบ็ดบ่นี่เซาแต่กำมังมาจังซี่บ่
โอ้ยเรื่องหันมองไว้หวยหมามุ่นคุยวันเนี่ยอยู่
นี่มาดู
ปลาตองใหญ่พุ่นเป็นหยัง
โอ้ยตะกอยหันนี่หมดแผงหมดแล้วแผงเรียนมันก็บาทเดียวอย่างเรียนกับ
น่ะเอาปลาตองอยู่
ว่าอยู่ข่อยชื่อมองเจ็ดเส้นข่อยก็หัน
ปลา
ยี่สามข่อยก็หัน
ปลากดก็เอาแตหลานมันบ่
<laughs>
เอาแต่หลานมัน
โอ้ยเลิก
นะมาดู
ก็มึงตัวใหญ่พี่
โอ้นะครับมาดูนะครับ ปลาตองกายนะครับ
ปะบูโทปะบูไป
โอ้ตัวใหญ่จังเว้ยเนาะ โอ้สองสามตัวสามตัวนะครับ ปลาอีสุปลากระสูดปลาบูปลาบูทอง โอ้ ปลาตองกายนะครับปลาตองกาย โอ้เป็นกิโลเลยนะเนาะ ใส่เบ็ดบ่
เซบิด โลกลัวอยู่ดอกตัวนึง
อื ม
ตัวหน่อยๆที่โลนึง มีสุวรรณหมานตัวมัน ออกไปนอกมันมีสุวรรณ
มันและมันค่าน้ำมันน้ำมันแพงแพง
ตัวใหญ่เลยเนาะ
เฮ้ย
ตะวันลงตัว
โอเค
ได้หลายบ่
เยอะเยอะเยอะ
ก็ได้ทีเรื่องเครื่องเงี้ย ไปไว้มาไว้
เจ้าคนเรือมันเรียนบ่
โอ้ โอ้ได้ฮอดปลาบู
เรือมันเรียนบ่ก็คือเก่ามัน
โอ้ตัวใหญ่
ปรากฏประบู
ปลาบู
หนึ่งมันจะสะ
นี่เรือก็มารับซื้อป่านะครับ
อะไร อะไรมองไง
ก็จะดูนะครับว่าก็จะขายกัน
มองสี่เส้นครึ่ง โอ้มองโอ้คนไปน้ำกันแล้วก็ไงก็
นี่นะครับ
ดาวความวิทย์เลยเนาะ
มองโค้งซื่อๆ
เขาก็จะมาซื้อป่านะครับ
โอ้ยหมู่บ้านเสียหูเลยให้ เล่นไกล
ฮะ
มันล่มนี่แล้ว
หวานล่มแล้วมันไผใส่หรอคือว่า
อีกก้าเดียว
โอ้ย
แน่นมันดุยๆมาเลย
มาสู่ร่มใส่เนี่ยบ่
ใส่ใส่อะไรที่ดูก็ใส่อยู่ป่ะ
นะครับอันนี้เป็น
พวก
ซื้อป่านะมาดูนะครับ
ไทเบียด
สู่ร่มใส่บ่ได้ปลา
ว่านอยู่บ่
เนี่ย
อันนี้ก็พวก หลงพะแยง
อ่าปลาดู
มาดูปลาดู
ให้โอ้
โอ้ปลาดู
โอ้ปลาดู
โอ้ปลานิ่นตัวบางใหญ่นี่
อืม อ๋อเขาก็แยกออกเป็น ตะกร้าเนาะ
ปลานิ่นที่ขาย ที่เขาว่าคือปลานิ่น
ปลาขาว
อันนี้ปลา
ปลาราดเออปลาหยัง
ปลาตะเพียน
ปลาดุกตะได
อันนี้ปลาตองปลาตองปลา
ใส่อยู่
ใส่ปลากดหน่อยตัวหนึง
ตองปลาตอง
โอ้เจ็ด
กดหน่อยตัวหนึงก็ปลา
อันนี้ปลานิล
ปลาบู
โอ้ปลามองก็ถือใส่อยู่ใส่
โลเจ็ด
ต้องก็ใส่ร้านปลาแค้น
เจ้าที่ใส่อยู่กับพระเยซูนี่
เนี่ยเขาก็จะ
แม่ เนี่ยกันใส่อยู่
ขายกันอย่างนั้นนะครับ
โลเจ็ด
จะขายกันเลย เดี๋ยวผมขายกัน
อืม
น่ะ จะได้เงินหลายดอกเว้ยสมเรา
ยายา
ตีสามปันหก
ดูที่ว่าปลากายตองกายจะได้กี่กิโล
สามกิโลกว่าป่ะ
สี่โลสี่
โอ้สี่โลสี่
สี่โล ไหน
สี่จุดสี่
สี่โล
โอ้
อืม
ไงให้สั่งเมา
คนใหญ่ครับ ขายคือบ่อันนี้
ปลากดใหญ่
ขายค่ากาแฟก่อนกินกาแฟสามซองเลย ดีเด้น่ะนึกผม กินยังเอื้อยเจ้าจนจมบ่ได้
ปลาตองกาย
เอ้ยกัน
กินพอดว่าซั่น
ไปสิบ่กิน
สี่โล
เนาะ
ตื่นมากินสิลงมาก็กิน
ได้กี่ร้อยอ่ะนะ
ห่วย
สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ยวันนี้ได้สี่ร้อยบาทเลยเห็นไหม
ห้าร้อยกว่าบาทกับของเฮาพู้นแหล้ว
กินแล้วผมก็นอนเฉยได้น่ะนึก
เออ
ห้าหกร้อยได้อยู่ดอก
นี่นะครับการ
สามขีด
ประมงแบบ ครอบครัวเนาะ มีขาย
ไปรถตองหน่อย
วันนี้ก็ได้ ถึงสี่ร้อยบาทนะ
ยี่สิบสี่
มันตัวนี้ได้เท่าไหร่
สี่หกสี่สี่สิบ
เอามาอีก
ยังอยู่อย่าง
ก็ตัวไกลตัว
โอ้
<laughs>
หลายอย่างก้อน
อืม
ทั้งมองหน่อยมองใหญ่เว้ย
เดี๋ยวดำนิ้วเข้าไปอยู่นี่
มันจะกินแต่เครื่องนะปลา
อืม โอ้ไอ
หาเครื่องสิเดียวไปเซ่แล้วไก่เขาต้องฝุ่น
แปดขีด
แปดขีด
บ่พอโลแปดขีด อ๋อ ตัวนั้นประมาณโลกว่าสอง
อืม
เก้าสิบบาท
แปดสิบบาท อ่ะ
หน่อยหน่อยวะ
โอเค อันนี้ก็เสร็จพิธีการเนาะ
เบ็ดเสียไว้นี่บ่
เอ๊ะเรียบร้อยขายปลา
เมื่อก็บ่มัดมัดหรอ
พามาชมวิถีชีวิตริมเขื่อน การหาปลานะครับ ครับ เสร็จแล้วครับครับ